ไอ้ปืนโดนอัดก็กรีดกราดกันทั้งซอย ไอ้ปืนนอนมาไอ้ปืนหน้าแหกก็เข้าเฮฮาทั้งซอยไอ้ปืนโนวาไอ้ปืนขาใหญ่ก็รู้กันไปทั้งซอย ไอ้ปืนแมนยูไอ้ปืนปูอัดกับเขาเซ็งกันทั้งซอย
ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ด
ไอ้เปิด
ไอ้ปื๊ดไหนเนี่ยไอ้ปื๊ดไหนกันคะพี่แมวไอ้ปื๊ดไหน
โอ้ย ไอ้ ปื๊ดขาใหญ่เหลือแปะ
<laughs> เขารู้กันทั้งซอย
เขารู้ถึงทั้งซอยไอ้เปิดหน้าแหกไอ้เปิดโนว่าไอ้เปิดปูอัด
เขาโหกันทั้งซอยเออ ค่ะ <laughs> แต่เขาจะรู้ตัวเขาไหมคะคือตอนนี้เราเป็นกังวลเรื่องอะไรรู้ไหมคะคนรอบข้าง
ไอ้เปิดหน้ากลม
ไอ้ปื๊ดหน้าแหกเอ้ย <laughs> ไอ้ปื๊ดซาลาเปาใช่ค่ะ
ไอ้เปิดซาลาเปา ไอ้เปิดหน้าแหก
ไอ้ปื๊ดซาลาเปา เฮ้ยพี่แมวไอ้ปื๊ดมันบอกพี่แมวแล้วไงว่ามันไม่ได้ไปทำมา มันสุขภาพดีใช่มันสวดมนต์เยอะชินบัญชรหรือเปล่าไอ้ปื๊ด
ทำไมไม่ทำสวดมนต์สวดมนต์ ไอ้เปิดหน้าแหก
<laughs>
ไม่เราไม่ได้หมายถึงไอ้เปิดคนนี้คนเดียวแต่ไอ้กลุ่มไอ้เปิดทั้งหมดที่หน้าแหกมาเนี่ยเพราะไปทำอะไรมาก็ถูก
มันมีหลายคนค่ะเป็นกลุ่มไอ้ปื๊ดค่ะ คือนิยามศัพท์ไอ้ปื๊ดที่พี่แมวว่าเนี่ยคือหลายคน
หลายคนค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนที่จริงๆชื่อไอ้ปื๊ด
เออ
มันมีหลายคนที่เข้า definition หรือนิยามศัพท์ดังว่านะคะทำให้เราหน้าทำให้ประชาชนไทยหน้าแหกไปด้วย
เออ ใช่
แล้วก็ทำให้คนหัวเราะทับถมเรานะคะว่าเราแบบโง่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอนะคะหลายเรื่องมากๆเลย
เออ ฮะ ใช่ ดูสิไอ้เปิดหน้าแหกก็ทำให้เราหน้าแหกสสกลุ่มประเทศอาเซียนวิจารณ์รัฐประหารไทย เรียกร้องหยุด ควบคุมตัวประชาชนเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แบบกลุ่มสสอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนวิพากษ์วิจารณ์การทำรัฐประหารของผู้นำทหารของไทยอย่างหนัก
ค่ะ
ประณามว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวางและเรียกร้องให้ปล่อยตัวทุกคนที่ถูกจับกุมด้วยสาเหตุทางการเมืองรวมถึงเรียกร้องให้ผู้นำทหารเคารพสิทธิมนุษยชนชั้นพื้นฐานเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ในวันที่ 27 พฤษภาคม 257 อีวากุสุมาซันดารีประธานกลุ่มสสอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนกล่าวว่า กองทัพไทยพยายามปราบปรามศัตรูทางการเมืองทุกคน และเป็นศูนย์รวมของการละเมิดสิทธิมนุษยชน นับตั้งแต่ทำรัฐประหารยึดอำนาจเป็นต้นมาพวกเขาควรยกเลิกการใช้อำนาจละเมิดสิทธินี้โดยทันทีและโดยถาวร เห็นไหมฮะ
ค่ะ
และเว็บไซต์ของ APHR ระบุว่ามีคนหลายร้อยคนถูกจับกุมโดยกองทัพไทยภายในช่วงไม่ถึงสัปดาห์ขณะที่สื่อมวลชนก็ถูกข่มขู่และถูกปิดกั้นอย่างหนักอีกทั้งยังมีการลิดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆเช่นสิทธิในการชุมนุม
ค่ะ
พวกเราได้เห็นความแตกต่างของสถานการณ์สิทธิมนุษยชนอย่างรวดเร็ว ได้เห็นความตกต่ำนะ
ค่ะ
เห็นความตกต่ำนะของไอ้ปื๊ดโนวาเอ้ยไม่ใช่ค่ะของสถานการณ์สิทธิมนุษยชนอย่างรวดเร็วและน่าตื่นตระหนกอย่างมากที่สุดในประเทศแถบภูมิภาคของเราซึ่งไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานานแล้วจึงขอเรียกร้องให้กลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้คำตอบในเรื่องนี้โดยทันทีเห็นไหมเราจะเป็นอะไรนะครับเป็นอาเซียนเป็นอะไรเปิดประเทศอะไรกันเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วตัวเองมันทำให้แบบสิทธิมนุษยชนตกต่ำเป็นที่ขายหน้าของกลุ่มอาเซียนด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่ใช่หน้าแหกนะไม่ใช่หน้าแหกเฉพาะเมืองไทยเฉพาะคนไทยนะหน้าแหกไปถึงกลุ่มอาเซียนด้วยไอ้ปื๊ดโนว่าเข้าใจไหม
ค่ะ
นะคุณจะแบบไอ้ปื๊ดโนว่าไอ้ปื๊ดปูอัดไอ้ปื๊ดหน้าแหกอะไรก็อย่ามาทำให้คนอื่นเขาหน้าแหกไปด้วยใช่ไหมคะตุ้ม
แต่เขามาทำหน้าที่แทนพวกเรานะพี่แมวเราจะทำยังไงคะไอ้พวกอย่างเงี้ยมันอ้างว่ามันทำแทนเรา
อ๋อมันอ้างว่าทำแทนเราแต่
แต่เราไม่ใช่นะเราไม่ถือด้วยนะเออเราไม่ยอมรับนะ
เราไม่ยอมรับอ่ะ เราไม่ยอมรับว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันก็น่าแหกไปเองเราไม่ยอมรับประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องมาแสดงว่าตนเองว่าเราไม่ยอมรับในการกระทำของพวกนี้เพราะเขาไม่ได้มีสิทธิ์ที่ชอบทำที่จะทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็ตอนนี้ก็นักวิชาการก็เริ่มออกมามีเสวนากันเยอะแยะนะคะเรื่องพวกนี้นะคะค่ะ
นี่นะ แม้แต่ว่าแบบโอ้โหแบบปรมาจารย์ของเนี่ยของนายมหาไคเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมาพูดเลยว่าหลักนิติธรรมแสดงให้เห็นถึงความคิดที่ว่าประชาชนยอมรับนับถือความชอบธรรมของกฎหมายในฐานะเป็นวิธีการที่บังคับและควบคุมพฤติกรรมของประชาชนทุกคนในสังคมทั้งผู้ปกครองและผู้ปกครองทั้งคนรวยและคนจนทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะมันไม่ใช่ว่า คนที่เป็นแบบอะไรผู้นำเป็นรัฐาธิปัตย์จะมากดขี่คนอื่นได้
ใช่
ตัวเองก็อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ และที่สำคัญมากๆนะคะคือกฎหมายต้องบังคับได้ใช้ได้กับทุกคนไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะคนจนแต่คนรวยอยู่เหนือกฎหมายไม่ใช่นะคะ
อ่าฮะ
กฎหมายมันต้องเท่าเทียมกันหมดสิทธิทุกอย่างเท่ากันหมดจะรวยจะจนไม่ได้มีความหมายตรงนั้นเลย
ถูกและอาจารย์ก็ยังบอกว่าความสงบเรียบร้อยของประชาชนในสังคมเสรีนั้นมิอาจอาศัยแต่การใช้หรือคุกคามที่จะใช้กำลังโดยเจ้าหน้าที่เพียงประการเดียว
อืม ค่ะค่ะ
นะท่านความสงบเรียบร้อยไม่ใช่อย่างไอ้ปื๊ดบอ
ค่ะ
กว่ามันจะต้องมีกฎอัยการศึกอยู่เพราะถ้ามีกฎอัยการศึกแล้วมันจะได้สงบเรียบร้อยซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์บอกว่า
ใช่ ค่ะ ไม่ใช่
ความสงบเรียบร้อยของประชาชนในสังคมเสรีนั้นมิอาจอาศัยแต่การใช้หรือคุกคามที่จะใช้กำลังโดยเจ้าหน้าที่เพียงประการเดียวยังขึ้นอยู่กับความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อความชอบธรรมของสถาบันการเมือง
ค่ะ
และสังคมที่ออกกฎหมายสถาบันการเมืองและสังคมที่ออกกฎหมายนะคะและต่อกฎเกณฑ์ที่สถาบันเหล่านั้นสร้างขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะท่านบุคคลเคารพกฎเกณฑ์ของสังคมก็ต่อเมื่อกลุ่มชนที่เขาสังกัดอยู่นั้นยอมรับผู้ที่ปฏิบัติตามกฎ และปฏิเสธผู้ฝ่าฝืนการแสดงออกซึ่งการยอมรับและไม่ยอมรับจะเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะเมื่อกลุ่มชนนั้นเชื่อว่า สถาบันสร้างกฎเกณฑ์นั้นมีสิทธิ์ที่จะปกครองนั่นคือปกครองโดยชอบธรรมนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณปกครองโดยไม่ชอบธรรมประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วย กับกฎ เกณฑ์ต่างๆนานาเหล่านั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่อ้างว่ามีรัฐาธิปัตย์ก็ไม่มีสิทธิ์นะที่จะใช้อำนาจโดยการใช้กำลังของทหารหรือตำรวจก็แล้วแต่ที่จะมาควบคุมและกดขี่นะประชาชนเหล่านั้นเพราะนั้นนี่ก็คือทำไมฮะนี่ก็คือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ปรมาจารย์ของเนี่ยในวิชามหาไคเนี่ยก็ยังเคยพูดถึงหลักนิติธรรมในเรื่องนี้ไว้เป็นแบบนี้เลยและในวิชามหาไคเนี่ยจำได้หรือเปล่าเพราะคุณก็เองก็เวลาเขียนบทความอะไรคุณก็อ้างอิงอาจารย์ธานินมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นหลักที่ท่านอาจารย์ธานินท่าน
อย่างพูดอย่างนี้เลย ค่ะ ค่ะ ใช่
กุณาได้เขียนไว้เนี่ยจำได้ไหมนะคะจำได้บ้างหรือเปล่านะคะในกรณีนี้นะคะ
แต่เขามองว่าขณะนี้สถานการณ์มันไม่ปกติค่ะที่เขาใช้อธิบายตลอดเวลากับทุกคนค่ะว่าบ้านเมืองไทยมันไม่ปกติก็มันไม่ปกติเพราะพวกคุณยังประกาศกฎอัยการศึกอยู่นั่นเองคะ
ไม่ใช่สถานการณ์มันไม่ปกติก็เพราะว่าคุณทำให้มันไม่ปกติแล้วก็คุณเข้ามายึดอำนาจ
ก็นี่ไงคะ แล้วก็อ้างใช่
แล้วคุณก็มาอ้างประกาศใช่ไหมคุณประกาศไอ้กฎอัยการศึกนี่ก่อนเนี่ยมายึดอำนาจอีก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้การประกาศกฎอัยการศึกนี่ไม่ทราบว่าเป็นการประกาศกฎอัยการศึกโดยถูกต้องหรือเปล่าด้วยใช่ไหมกฎอัยการศึกก็ประกาศไม่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าประกาศทั้งประเทศต้องไงคะประกาศทั้งประเทศต้องมีพระบรมราชโองการนะ
แล้วก็เข้ามายึดอำนาจ อ่าฮะเพราะฉะนั้นในกรณีทั้งหมดเนี่ยคุณจะมาบอกว่าให้ประชาชนเนี่ยเคารพนะในกฎหมายหรือเคารพในหลักที่คุณทำเนี่ยไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณประกาศเองไม่ได้นะ ค่ะเพราะมันไม่ชอบธรรมตั้งแต่ต้น
เพราะมันไม่ชอบธรรมตั้งแต่ต้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะพี่แมวเกี่ยวกับกฎอัยการศึกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ากฎอัยการศึกนะคะว่าองค์กรไหนเป็นคนใช้อำนาจนะเขาบอก กฎอัยการศึกเป็นพระราชบัญญัตินะคะกฎอัยการศึกนี่ซึ่งก็ใช้มา100 ปีแล้วนะคะยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะยังเหมือนเดิมคือ100 ปีแล้ว
ไม่ใช่กฎอัยการศึกและไม่รับปีหมายถึงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะโอเคเขาเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารค่ะจะเป็นองค์กรผู้ใช้อำนาจเหนือองค์กรพลเรือนทั้งหมดนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่าทำไมจะประกาศกฎนี้บอกว่ามีเหตุการณ์ที่แบบมันมีความวุ่นวายแบบมันเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยที่เป็นภัยที่มาจากภายในหรือภายนอกประเทศนี่สามารถจะประกาศได้นะคะ แล้วบอกว่าทำไมสิทธิในการชุมนุมเป็นไงบ้างถ้าใช้กฎอัยการศึกนะคะไม่สามารถใช้สิทธิในการชุมนุมทางการเมืองได้เลยเขาบอกอำนาจหน้าที่ทางกฎหมายนี่เขาบอก จะกลายเป็นโอนอำนาจทุกอย่างค่ะไปให้กับทหารหมดเลยเจ้าหน้าที่ทหารมีอำนาจปิดล้อมตรวจค้นจับกุมและกักตัวบุคคล ได้โดยทันทีที่มีเหตุอันควรสงสัยนะคะเน้นคำนี้นะอันควรสงสัยมันคล้ายๆกับคำของนายวิชามหาไคป่ะคะ <laughs> อันควรสงสัยว่าบุคคลนั้นเป็นราชศัตรูหรือได้ฝ่าฝืนกฎอัยการศึกหรือคำสั่งของฝ่ายทหารโดยไม่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะและเหตุแห่งการกักตัวแต่อย่างใดเลยคือจับไปเลยไม่ต้องแจ้งอะไรทั้งสิ้นนะคะทหารสามารถจับตัวบุคคลได้โดยไม่ต้องมีหมายศาลนะคะและแม้น ไม่ใช่การกระทำผิดซึ่งหน้าก็จับได้เช่นเดียวกันเช่นแบบอาจจะคือเหตุการณ์อาจจะไปไหนมาแล้วก็อยู่สักอีก10วัน20วันหรือแล้วแต่ต้องการนะคะก็มาจับเขาได้เพราะว่ามันไม่ต้องเป็นการกระทำผิดซึ่งหน้านะคะนี่ซึ่งผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญจริงๆเลยและผิดสิทธิ มนุษยชนด้วยนะคะเขาบอกว่าแล้วก็ศาลทหารก็จะใช้แทนศาลพลเรือนนะคะเมื่อมีเหตุจำเป็นเนี่ยนะคะก็จะใช้ศาลทหารแทนด้วยเพราะนั้นนะคะศาลทหารนี่ก็ไม่สามารถที่เราจะไปอุทธรณ์อะไรได้เลยนะคะนี่ก็เป็นเหตุให้ว่าทำไมนะคะขณะนี้เนี่ย หลายประเทศเขาก็เรียกร้องให้ประเทศไทยนะคะให้หยุดเถอะกฎอัยการศึกประกาศยกเลิกซะเพราะว่าประชาชนนะคะอีกอย่างมันก็นานแล้วนะที่จึงยึดอำนาจมาก็ควรจะให้ประชาชนเขามีสิทธิขั้นพื้นฐานได้แล้วนะคะ แล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองก็ใครๆเขาก็ดูไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนคือคุณทำให้มันดูเดือดร้อนเองอ่ะคุณทำให้มันดูวุ่นวายเองโดยที่ว่าจริงๆสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันวุ่นวายจริงหรือเปล่าคะ อาจารย์ไม่แน่ใจนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยใครเป็นคนทำหรือว่าทำเพื่ออะไรหรือว่าต้องการจะประกาศกฎอัยการศึกนั้นต่อไปหรือไม่นี่เราก็ยังสงสัยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหลายคุณก็ยังไม่สามารถอธิบายให้ประชาชนฟังได้เลยค่ะ พี่แมวเชิญค่ะ
เชิญพี่เรื่องอะไรคะ
กฎอัยการศึกเน้นหน่อยค่ะว่าประชาชนเขากลัวมากตอนนี้โดนข่มขู่แล้วก็ตุ้มได้มีโอกาสไปที่เรือนจำนะคะก็
อ่าฮะ
มีเจ้าหน้าที่เรือนจำก็บอกว่าขณะนี้ก็จะมีพวกพี่น้องนะคนเสื้อแดงนี่ก็ถูกจับมาเกือบทุกวันนะคะวันละคนวันละสองคนบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกเขาว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นการกระทำผิดซึ่งหน้า
อ่าฮะ
แต่เป็นการทำผิดซึ่งทหารเขามองว่าคนนี้นั่นแหละเขาสงสัยอะนะคะเขาก็จับได้เลยโดยไม่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เอาไปควบคุมตัวได้เลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นประชาชนก็เกิดความกลัวมากนะคะแล้วก็ที่บอกว่าความกลัวนี่มันทำให้เกิดความสงบสุขเหรอคะ ความกลัวนี่มันทำให้สังคมนี่อยู่ได้เหรอคะแล้วคุณบอกว่าต้องการความปลองดองความปลองดองมาจากความกลัวเหรอ ข้อคำถามนะคะความปลองดองนี่มาจากความกลัวหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ความปรองดองมันก็มาจาก consent ก็คือความยินยอม
ค่ะ
ความยินยอมร่วมกันที่ไม่หมู่เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็บอกแล้วอะไรก็ตามที่ต้อง
มาบังคับยอม
ทำให้ประชาชน ต้องให้ประชาชนยินยอมในการใช้อำนาจเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความปรองดองอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้ในเรื่องกฎการศึกพี่ก็ไม่วิจารณ์ต่อเพราะว่าตุ้มก็ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ก็ยกเลิกเถอะค่ะแล้วก็หลายประเทศนะคะเขาก็บอกมันจริงๆนะคะว่าไม่ใช่ว่าเรามาแต่งกันเองนะคะนี่ก็ไม่ว่าจะเป็น คุณรัสเซลที่มานะคะหรือว่าทาง Amnesty เขาก็พูดเรื่องกฎอัยการศึกนะคะหรือไม่ทางอาเซียนเขาก็พูดเรื่องกฎอัยการศึกนะคะคือทุกคนเขามองเห็นประเด็นหมดแต่มันมีคนในสังคมไทยค่ะพี่แมว บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยกฎอัยการศึกอยู่ไปก็ปกติไม่เห็นจะไงก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดเขาบอกก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่เห็นต้องกลัวคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำอะไรผิดหรือเปล่านะ
อ่าฮะ
มันเกี่ยวที่ว่าการจะบริหารความเสรีภาพอิสระเสรีภาพที่แต่ละบุคคลมีอยู่เนี่ยนะคะ เช่นเขาอยากจะแสดงความคิดเห็นบางเรื่องเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
แต่เป็นบางเรื่องที่อาจจะไม่ถูกอกถูกใจคนบางกลุ่ม แล้วก็มองนั่นแหละคือภัยคุกคามแล้วก็มาจัดการเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลุ่มนั้นเขาไม่เห็นภาพนะพี่แมวเขาไม่เข้าใจประเด็นพวกนี้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพวกพี่ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายเราเข้าใจหรือเปล่าว่ากรณีของการมีกฎอัยการศึกเนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจซึ่งไม่ใช่อำนาจพลเรือนเพราะเวลาเถียงก็เถียงให้มันถูกประเด็นนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่อำนาจพลเรือนแต่มันอำนาจทหาร
ใช่
ประมาณอำนาจทหารเมื่อทหารเข้ามายึดครองอำนาจฝ่ายพลเรือนซึ่งเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องการ ผู้ปกครองที่เป็นพลเรือนไม่ใช่ผู้ปกครองที่เป็นทหาร
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการที่มีกฎอัยการศึกมันก็คุกคามอำนาจในเรื่องของการที่จะมีการปกครองโดยฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็ฝ่ายพลเรือนไปแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆเนี่ยเขา
ค่ะ
ถึงได้มาเรียกร้องให้ประเทศไทยกลับสู่การปกครองโดยพลเรือนตามระบอบประชาธิปไตยโดยทันทีแล้วก็เขาบอกอีกว่ารัฐประหารไทยเป็นตัวถ่วงแรงผลักดันไปสู่ประชาธิปไตยของกลุ่มประเทศอาเซียน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยกลุ่มประเทศอาเซียน
ทวงทวงเน้นนะทวง
และกลายเป็นภัยสำหรับประเทศที่สนับสนุนแนวคิดแบบประชาธิปไตยเห็นไหมคะ
อืม
นั้นในเว็บไซต์ของ PHR ก็ระบุอีกว่ากองทัพไทยยังพยายามโยงคดีกลายเป็นคดีต่อต้านระบบกษัตริย์หรือเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติภายใต้ศาลทหารซึ่งเป็นการดำเนินคดีที่ไม่อนุญาตให้ใช้ทนายพลเรือนเป็นตัวแทนในการว่าความใช่ไหมในกรณีนี้ พอโยนคดี112ขึ้นมาปุ๊บก็ไปเลยนู่นเลยไปศาลทหารเข้าไปเรือนจำแล้วไปศาลทหารแล้วก็ไม่มีทนายอีกนะเพราะในกรณีก็เห็นว่าการเป็นการละเมิดทุกอย่างในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็ในกรณี
เข้าเรือนจำ ค่ะ ค่ะ
PHR นี่ก็เห็นว่า ผู้ที่กองทัพไทยควบคุมตัว นับเป็นนักโทษการเมืองและนักโทษการเมืองทางความคิดนักโทษทางความคิดนะนักโทษทางการเมืองและนักโทษทางความคิด ผู้ที่ถูกคุมขังเนื่องจากมีความคิดเห็นต่างจากผู้มีอำนาจ
ค่ะ
และเรียกร้องให้กองทัพเปิดเผยรายชื่อรวมถึงสถานที่ควบคุมตัวและสาเหตุในการควบคุมตัวพวกเขา ผู้ถูกควบคุมตัวควรได้รับอนุญาตให้พบปะสมาชิกในครอบครัวและทนายความได้
อืม ค่ะ
หากมีการดำเนินคดีที่พวกเขากระทำจริงก็ควรถูกตั้งข้อหา
ค่ะ
โดยศาลพลเรือนมิฉะนั้นควรจะมีการปล่อยตัวโดยทันทีไม่ใช่โดยศาลทหารเพราะไอ้กฎอัยการศึกที่มันมีอยู่เนี่ยมันทำให้ทหารเข้ามีสิทธิ์ในการควบคุมตัวพลเรือนและไปขึ้นศาลทหารได้ซึ่งนี่คือข้อเสียของกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นการโต้เถียงก็ควรจะโต้เถียงให้มันถูกต้องใช่ไหมถ้าเราโต้เถียงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่มีมันก็จะมีประเด็นนะที่เราจะไปต่อสู้กับเขาได้โดยมีหลักฐานนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเขาบอกอนาคตของไทยจะมืดมนถ้าหากว่าจะมีคนถูกจับกุมโดยศาลทหารเพียงเพราะเขาใช้คำพูดหรือแสดงความคิดเห็นเราจึงขอวิงวอนให้สสของไทยทุกคนไม่ว่าจะ จากฝ่ายใดก็ตามเล็งเห็นปัญหาการคุกคามและการกล่าวต่อต้าน การคุกคามที่เลวร้ายที่สุดต่อสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้พวกเขาต้องเปิดโอกาสให้มีการหารือระดับชาติแบบเน้นการมีส่วนร่วมซึ่งต้องมีการเคารพความคิดเห็นและอุดมการณ์ที่แตกต่างหลากหลายซึ่งกระบวนการเหล่านี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้ในบรรยากาศในปัจจุบันนี้นะคะ และการที่ผู้ถูกควบคุมตัวไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกและผู้ถูกกักตัวในสถานที่ควบคุมตัวอย่างไม่เป็นทางการทำให้เสี่ยงต่อการถูกทรมานและการละเมิดสิทธิอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นองค์กรสิทธิมนุษยชนนี่ก็แสดงความกังวลในเรื่องนี้โดยเฉพาะการควบคุมตัว 30 คนที่ถูกกล่าวหาว่าเคยโจมตีผู้อื่นด้วยแรงจูงใจทางการเมืองมาก่อน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เราก็น่าแหกมากเลยแล้วในกรณีของชาญซานดิเอโกสสชาวมาเลเซียซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มสสเพื่อสิทธิมนุษยชนก็กล่าวว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงในประเทศไทยพวกเราเห็นว่ามีนักวิชาการและอาจารย์พากันหลบหนีเพราะกลัวว่าจะถูกดำเนินคดี มีประชาชนธรรมดาถูกจับมีทหารติดอาวุธบุกเข้ารื้อค้นบ้านในช่วงดึกเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการติดตามตัวนะคะบรรดาคนที่เขามองเห็นว่าจะเป็นภัยคุกคามทั้งที่เขาก็เป็นคนธรรมดาเป็นนักศึกษาเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยนะคะชาวบ้านเนี่ยก็โดนค่ะคือโดนกันทั่วหน้านะคะสสอะไรโดนหมดทุกคนไม่ได้เว้นแต่ว่าเว้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดียวกับตัวเองนะคะก็ไม่เคยโดนอะไรเลยไม่ว่าจะทำไงก็ตามและ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ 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 ใช่ ใช่
นอกจากไม่โดนยังมีการคุ้มครองค่ะเพราะว่ามีคนหนึ่งห่มสีเหลืองผ้าจีวรเหลืองมาค่ะไม่ได้เป็นพระตัวจริงนะคะแต่ห่มจีวรมาที่ม.รามคำแหงค่ะก็สั่งตำรวจมาดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ไม่เข้าใจค่ะคนเป็นจีวรเหลืองทำไมต้องกลัวกันไม่ปลอดภัยอ่ะ
ก็ไม่ทราบสิ
ถ้าเป็นคนที่แบบปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวสิคะ แต่นี่ก็กลับไปให้ดูแลแต่ว่ากับคนที่เขามีความเห็นต่างอุดมการณ์ต่างนิดเดียวซึ่งกับไอ้การพูดมันจะไปฆ่าคนได้ไหมพี่แมว
ก็เขาพวกเดียวกันน่ะเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกเดียวกันก็สามารถจะทำอะไรก็ได้แต่ถ้าเขาสงสัยว่าเป็นคนละพวกเนี่ยเขาก็จะต้องมาจัดการพอดี
เนี่ยมาจัดการเขา เขาไม่ได้สงสัยนะคะต้องบอกชัดเจนนะเขาตีตรายนะคะเขาแยกแยะกลุ่มเราออกมาแล้วนะคะกลุ่มที่มีความเห็นต่างหรืออุดมการณ์ที่รักประชาธิปไตยนี่เขาแยกแล้วเป็นศัตรูค่ะ
นะ ค่ะแล้วก็ซานเดียโกสสของมาเลเซียก็ยังกล่าวว่ากลุ่มสิทธิมนุษยชนเนี่ยรู้สึกว่าควรต้องพูดเรื่องนี้เนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นวงกว้างในปัจจุบัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเหตุผลชอบธรรมใดๆรองรับและเผด็จการทหารควรหยุดกระทำการโดยทันทีมิเช่นนั้นจะต้องถูกประณาม
อืม
และมีปฏิกิริยาโต้ตอบจากต่างชาติรวมถึงในระดับภูมิภาคด้วย
อายไหม ค่ะ
นะและองค์กรสิทธิมนุษยชนก็เตือนอีกว่าในขณะที่คนไทยจำนวนมากชื่นชมการยึดอำนาจของกองทัพ
เอ๊ะ ค่ะ
และคิดว่ามันเป็นวิธีการเพื่อให้ประเทศกลับคืนมามีเสถียรภาพได้อีกชั่วคราวแต่ผู้นำกองทัพมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการปกป้องคุ้มครองสิทธิของประชาชนทุกคนในไทยไม่ใช่เฉพาะคนที่เห็นชอบหรือว่าชื่นชอบกับเผด็จการทหารเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นไหมว่าไอ้ปื๊ดมันจะหน้าแหกขนาดไหน
เผด็จการ อ๋อ ค่ะ และที่พี่แมวอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะคะต้องชัดเจนแล้วนะว่าขนาดต่างชาติเขายังวิเคราะห์ออกอะบางทีคนในประเทศมันมีผงเข้าตาแบบคะมันไม่เก็ตอะพี่แมวนะคะบอกชัดเจนนะคะว่าเขาบอกแล้วนะว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเผด็จการทหารคนที่ชื่นชอบเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้ว คือคนที่เขาไม่ได้ชื่นชอบเขาไม่กล้าออกมาเพราะถูกเหยียบอยู่เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกทางอาเซียนนี่เหมือนกันว่าจริงๆมันไม่เห็นภาพนะคะเพราะว่าตุ้มเคยมีการคนมาถามตุ้มเหมือนกันว่า
นะ
รู้สึกประชาชนส่วนใหญ่ก็โอเคแล้วใช่ไหมตุ้มบอกว่าก็ถูกเหยียบอยู่เนี่ยค่ะก็ไม่รู้โอเคป่ะ <laughs> เพราะถ้าใครออกมาแหลมนิดนึงว่าความเห็นต่างหรือมีความคิดที่ว่าอยากจะอะไรขึ้นมานะคะแค่พูดเนี่ยนะก็โดนแล้วทุกคนเดี๋ยวก็ไปปรับทัศนคตินะคะซึ่งก็ไม่มีใครเขาอยากไปถูกปรับนะคะ
แล้วก็
ปรับทัศนคติ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่น่าแหกไปกว่านั้นก็คือสำนักงานข้าหลวงใหญ่องค์กรสหประชาชาติเพื่อสิทธิมนุษยชนนะมีหนังสือแจ้งรัฐบาลไทยให้เข้มงวดและระมัดระวังในการพิจารณาคดี
ค่ะค่ะ อืม
นะของศาลทหารและการจำขังผู้ต้องหาโดยไม่ผ่านกระบวนการ
ใช่ ค่ะ
การไต่สวนที่ชอบธรรมซึ่ง due process ที่เราพูดกันบ่อยๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมือง
ค่ะ ค่ะ
ที่ประเทศไทยได้ลงนามเป็นภาคีและผ่านการให้สัตยาบันไปแล้ว
อืม โอ้เนี่ย
เปิดจำได้ไหมเปิดเพราะนั้นเปิดอย่าหน้าแหกกว่านี้จะเปิดโนว่าเปิดปูอัดหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะ ต้องรู้นะคะถ้าเราลงนามไปในสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะภาคีที่ว่าที่พี่มาว่าเนี่ยนะคะของ UN เนี่ยนะเราต้องปฏิบัติตามเราจริงๆเราต้องเอามาดูว่ากฎหมายไทยมีอะไรต้องแก้ไขกฎหมายด้วยให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราไปลงนามเพราะนั่นเป็นหลักสากลและที่ว่าเราเป็นสมาชิกเราต้องเชื่อหลักสากลนะคะไม่ใช่ว่าฉันจะทำอย่างเงี้ยเพราะฉันมีอำนาจแล้วก็ ไม่อายค่ะคือขณะนี้ที่บอกว่าเขาประนามอยากประนามไปไม่ใช่ฉันอยู่ในประเทศไทยฉัน happy มีแต่คนกลัวฉันนะเข้าใจตรงกันไหมพี่แมว
อ่าฮะ ไม่พ
เข้าใจีไหม
่ไม่เข้าใจตรงกันเพราะเราไม่ได้อยู่อีกช่องหนึ่งนี่คือเรื่องของที่นี่ความจริงนะคะ
<laughs> โอเค
แล้วก็ขอให้คือพรุ่งนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเพลงมาร์ชจากจังหวัดมาแซนะ ลามาเซียสแล้วก็ถึงเพลงมาร์ชมอตกแล้วก็ถึงเพลงมาร์ชลาดยาวของจิตรภูมิศักดิ์ค่ะเพราะนั้นขอให้ติดตามนะคะสำหรับพรุ่งนี้
โอ้ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะพูดถึงในเรื่องกระบวนการของนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งก็มีนักศึกษาบางท่านบางกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ภายในอำนาจกดขี่ของกลุ่มทรราชค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้ติดตามเรานะคะวันนี้อาจารย์แมวและอาจารย์ตุ้มต้องขอลาไปก่อนค่ะพรุ่งนี้พบกันค่ะสวัสดีค่ะ